ก็รู้สึกดีใจนะคะ เหมือนการมาสร้างงานให้กับประชาชนนะคะ ก็ขอบคุณ ทางหน่วยงานที่เอามาลงและอยากให้เอามาลงบ่อยๆ จะมาทุกรอบเลย
คิดว่า เราต้องลองทำเสร็จแล้วก็เอาให้ลูกหลานใช้ก่อนให้เพื่อนบ้านแล้วก็เอาไปให้ไปสอนเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงให้เขาทำพอเราทำไปเห็นสวยเพื่อนบ้านก็จะต้องถามแล้วว่าเฮ้ยเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ้ามีคนแบบว่าสนใจซื้อเราก็ทำขายได้เป็นอาชีพได้
โอ้โฮรู้สึกยินดีมากเลยถึงจะอายุเยอะแล้วนะทำงานมาเยอะแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นงานใหม่สำหรับป้าค่ะ ไปต่อยอดได้เลยนะไอ้การทำการฝีมือเนี่ยมันก็มีหลากหลายแต่อันนี้ก็น่าสนใจสำหรับป้านะเป็นการตกแต่งเสื้อจากว่าเราซื้อเสื้อมาเนี่ยธรรมดาพอเขามาสอนเนี่ยป้าก็เลยรู้ว่าอ๋อมันมาตกแต่งแล้วมันจะได้ต่อยอดมันเพิ่มมูลค่าแล้วก็อยากให้มีโครงการอย่างนี้บ่อยๆ
สวัสดีค่ะ ชื่อกฤษณาแจจันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ไปเรียนเย็บปักถักร้อย นะ ในการปักผ้าลายอัตลักษณ์ของสมุทรสาคร มีอยู่มาวันหนึ่งอะค่ะ ไปเก็บเงินสมทบ เราก็ไปเก็บที่ร้านตัดเสื้อผ้าเนาะ เราก็ไปเห็นเศษผ้าเขาสวยๆเยอะแยะเลย ก็ขอมา เอ๊ะ เราจะทำอะไรดี คิดขึ้นได้ว่า อ๋อ เรามี การพาไปดูวาฬที่ปากอ่าวนะ เราก็มา search ดูว่าปลาวาฬอะที่น่ารักน่ารักมันจะมีรูปร่างยังไง ปรากฏว่าพอเราทำแล้วได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดี มีคนชอบ เราก็อยากจะกระจายความรู้นี้ ให้แก่ กลุ่มแม่บ้านนะซึ่งสามารถหารายได้พิเศษได้ เป็นสินค้าที่ระลึก เป็นสินค้าที่ระลึกเวลาเรามาจังหวัดสมุทรสาคร
ครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับว่า ทรัพยากรมนุษย์นะครับเป็นปัจจัยในการขับเคลื่อนที่สำคัญนะครับในการยกระดับ การพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับและการพัฒนาประเทศนะครับเพื่อไปสู่เป้าหมายของการเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับการขับเคลื่อนนะครับจะขับเคลื่อนผ่านการภูมิปัญญานะครับและนวัตกรรมต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัยนะครับ ในโอกาสนี้นะครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรสาครนะครับในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งในการ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์และเศรษฐกิจของประเทศนะครับได้จัดทำโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงานนะครับโครงการนะครับ แนะแนวอาชีพผู้ไม่อยู่ในระบบการจ้างงานนะครับในกิจกรรมเพิ่มอาชีพเพิ่มรายได้ นะครับโดยในการฝึกอบรมนะครับจะเป็นการอบรมหลักสูตรการปะตกแต่งลวดลายผลิตภัณฑ์ผ้าเสื้อผ้าและกระเป๋า เพื่อให้ผู้ได้รับการฝึกอบรมได้นำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดและเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพต่อไปนะครับซึ่งในการอบรมวันนี้นะครับจะส่งผลให้คุณภาพชีวิตของผู้เข้ารับการอบรมนะครับดีขึ้นนะครับทั้งนี้ภายหลังการอบรมนะครับจะได้มีการมอบวัสดุอุปกรณ์ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพต่อไปได้ครับก็ขออนุญาตขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับการอบรมในวันนี้ครับขอบคุณครับ